โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Roblox ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิว map ใหม่นะคน map นี้บอกเลยนะครับ ภาพสวยสุดๆอ่ะทุกคนแล้วก็ลื่นแบบลื่นปืนลื่นปืนโคตร smooth อะครับทุกคนและอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนมือถือเล่นได้นะครับทุกคนในมือถือก็เล่นได้นะครับไอ้ map นี้นะครับทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมไปดูแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะทั้งน้องพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go.
ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านกดผลปีศาจ rate คุ้มๆ รับฟาร์มราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท ขาย ไอ ดี ไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาท แนะนำร้านนี้เลย DominusShop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
เอามาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะมาอาสอนเล่นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ว่ามันเล่นหรืออะไรยังไงนะครับท่านผู้ชม ถ้าทุกคนเห็นพี่เวลสองร้อยตกใจนะพี่ฟาร์มทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนเนี่ยอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีหาฮาคิ แล้วก็เดินชมจันทร์นะครับเก็บโปะนะอ่าเดินชมจันทร์นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวสอนหานะครับ ทุกคนคลิปหน้านะ แล้วก็ฮาคิสังเกตแต่ไม่รู้นะตอนนี้พี่ยังไม่มีเลยครับฮาคิสังเกตนะครับ ทุกคน อ่าเดี๋ยวจะมาสอนเล่นเบื้องต้นนะครับ ทุกคน อ่าก่อนอื่นนะทุกคนถ้าทุกคนแบบมาแบบเข้าเกมมาแบบแต่งตัวอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทุกคน อ่าตรงนี้จะเป็นจุดรับ quest นะครับ ทุกคนอันนี้เป็น quest เวลหนึ่งนะ ให้น้องๆมาฟาร์มไอ้ตรงนี้จนถึงเลเวลสิบห้าเลยนะครับอ่าตีมอนพวกนี้นะครับ จนถึงอันนี้เลยนะเลเวลสิบห้านะทุกคน ถ้าน้องถึงเลเวลสิบห้าแล้วให้น้องๆเก็บเงินให้มันถึงหนึ่งพันนะทุกคนแล้วทุกคนก็ อ่ามาซื้อดาบนะครับ ทุกคนอ่าดาบตรงนี้นะ มันต้องเลเวลสิบห้านะทุกคนไอ้ดาบตรงนี้นะครับ เลเวลสิบห้าแล้วก็อ่าตังอีกหนึ่งพันนะครับหนึ่งพันเบลีนะ <coughs> แล้วก็อ่าตรงนี้เป็นตรงสุ่มผลนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้อาจจะใช้ตังค์เยอะหน่อยนะครับ <laughs> ใช้ตังค์ต้องห้าแสนนะทุกคนพี่มีห้าหมื่นเองอะ <laughs> ใช้แบบตังค์โคตรเยอะเลยนะครับ อ่า พอทุกคนแบบซื้อดาบอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ทุกคนให้ทุกคนมาฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ เอ่อแล้วก็ map เกาะเกาะแรกมีบอสด้วยนะครับท่านผู้ชม เกาะแรกมีบอสด้วยนะ เอ่อนึงนะเดี๋ยวฉันก่อนแต่ภาพมันโคตรสวยทุกคนทุกคนว่าสวยจริงไหม ดูดิ แสงเป็นแสงโอ้โหแสงเป็นแสงอ่ะเงาเป็นเงาอ่ะ โอ้โหตอนแบบตอนเปิดฮาคีนะท่านผู้ชม โอ้โหโคตรสวยเอาเอาไอ้นี่มันจะเอาอ่ะ เอาไอ้นี่จะเอาอ่ะทุกคน ตายบอกแล้วอย่ามาเอากับพี่เจอคอมบูดอ่าเดี๋ยวสอนวิธีซื้อดาบทุกดาบด้วยนะครับบอกจุดซื้อดาบทุกจุดนะครับทุกคนอ่าแสงสีแสง แล้วก็แมปนี้มันจะ อ่าทุกคนจะว่ามันมันยังไงมันมันคล้ายๆอ่าไอแมป จี พี โอ มากนะครับกับ Blox Fruits นะทุกคนเหมือนมันมาบวกกันเลยทุกคนแบบมันมาสมผสมกันเลยทุกคน อ๋อไอบาซูก้านี่ทุกคนถ้าทุกคนเล่นแกนพีทุกคนจะเคยน่าจะแบบจำได้นะครับทุกคนอ่าถ้าทุกคนแบบเคยเล่นแกนพีชนะ อ่าแล้วพวกหมัดพวกระบบอะไรต่างๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัว Q นั่นในคอมครับอ่ากดอ่าแดชไปข้างหน้านะครับกดตัว Q นะครับ ระบบอ่า ระบบอ่าการตั้งค่าแล้วก็กระเป๋าแล้วก็อัพ stat นะครับทุกคน อ่า map นี้เวลตันน่าจะสามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบหรือเปล่าทุกคนพอ stat พี่ตันอ่า stat ดาบพี่ตันสามร้อยห้าสิบเองนะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็เป็นพวกร้านค้านะทุกคน รีผลอ่าแล้วก็ อ่า อี พี คูณสองแล้วก็เงินคูณสองแล้วก็ drop คูณสองครับ แล้วก็พวกจูรุอะไรต่างๆ map นี้มีฮาคิราชันด้วยนะครับแล้วก็เรือลง game pass อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับไอ้ map นี้โคตรสวยทุกคนดูดิ ภาพเป็นภาพอ่ะสวยสวยจริงอ่ะทุกคนอย่าลืมมาเล่นนะครับขอย้ำนะครับในมือถือก็เล่นด้วยเล่นได้นะครับท่านผู้ชม ในมือถือเล่นได้นะ อ่าอันนี้จะเป็นแบบท่าเดินชมจันทร์ครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาสอนหาคลิปหน้านะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันยังแบบบักๆหน่อยครับทุกคน ดูดิแบบเวลาแบบเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำจะตื้นหน่อยนะครับ อ๋อแบบนี้ผลน่าจะหายากนะครับทุกคน เพราะมันแบบ อ่าตังห้าแสนนะทุกคนถึงจะแบบสุ่มได้ แล้วพี่ฟาร์มจนถึงเวลสองร้อยพี่เพิ่งมีแบบตังห้าหมื่นนะตามจริงพี่จะมีหกเจ็ดหมื่นแล้วนะพี่เอาไปซื้ออะไรหลายอย่างนะคนซื้อดาบซื้ออะไรบ้าง หลายอย่างนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่าตรงเรือตรงท่าเรือนะครับท่านผู้ชมอ่าอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะ อันนี้ก็จะเป็นเรือเริ่มต้นเลยนะครับท่านผู้ชมเรือไม้แล้วก็เรือลงเสีย Robux นะครับท่านผู้ชม เรือลงเสีย Robux นะ แล้วก็ระบบการ ต่อยปึ๊บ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 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ระบบฟันดาบนะท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้สองสองดาบเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอนหานะครับ เดี๋ยวพี่สอนหานะครับทุกคนสองดาบนี่นะ อาจจะนานหน่อยนะ กว่าจะได้สองดาบทุกคนโคตรนานนะอันนี้จะเป็นระบบการต่อยอ่าไอ้ map นี้ map นี้มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมคือพี่ชอบไอ้ตรงมันเหมือนแกนวีดแล้วก็อ่า มัน อ่าแต่งตัวละครได้เป็นแบบในตัวละครวันพีซแบบเกือบทุกตัวเลยนะครับท่านผู้ชมโคตรเยอะอะทุกคน อ่าแล้วก็ของแต่งใส่ซ้อนกันได้อันนี้จะเป็นหมวกมารีนนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรไอของแกนพีชอ่าหน้ากากมอร์แกนนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับทุกคนแล้วก็ผ้าคลุมบาร์กี้พี่ยังไม่ได้นะมันโอกาส drop โคตรยากอะทุกคนเออแล้วก็อีกอย่างนะทุกคนถ้าทุกคนเห็นเกาะเห็นกล่องแบบนี้นะทุกคนทุกคนอย่าลืมมาเก็บนะครับทุกคนกล่องนี้มันเหมือนใน Blox Fruits เลยอ่ะแต่ใน Blox Fruits จะแบบเดินแล้วก็เดินไปชนแล้วก็เก็บได้แต่อันนี้ต้องได้เกิดค้างแล้ว เพราะมันแบบกันโปรนะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะเกาะต่างๆก็ไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่ใกล้พอสมควรนะไม่เหมือนแกนพีนะโคตรไกลอ่ะเป็นแบบที่สมจริงมากๆอ่าเกาะก็จะอยู่ไกลนะครับอ่านี่นะครับ เกาะโคตรอยู่ไกลอ่ะทุกคน แล้วก็แบบนี้นะครับพี่บุขอย้ำนะครับ อ่าแรกๆอ่ะทุกคนจะแบบฟาร์มยากอ่ะพอแบบหลังๆอ่ะทุกคนแบบมอนมันอยู่โคตรไกลกันเลยอ่ะทุกคน อ่าแล้วก็ระบบการ dash ไปข้างหน้าเออพี่บอกแล้วแล้วก็ dash ไปข้างหลัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีลังกากับหลังเลยโอ้โหโคตรเฟี้ยวทุกคน โคตรเฟี้ยวอ่ะ แบบนี้สวยจริงครับสมจริงมากๆอ่ะโคตร smooth อ่ะแบบลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยอ่ะครับทุกคน แล้วก็อันนี้พวกกล่องพวกอะไรนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นกล่องนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรีรีผลทุกคน อ๋อรีผลใช้ห้าหมื่นแต่ตอนนี้พี่ไม่มีผลนะ เดี๋ยวหาผลก่อนแต่พี่ยังไม่ค่อยรู้นะว่ามันมีผลอะไรบ้างหลักๆนะที่พี่เห็นนะครับ ผลบาร์กี้แล้วก็ผลระเบิด แล้วก็ผลไฟผลแสง แล้วก็พวกแล้วก็มีผลอะไรอีกไม่รู้นะเพราะพี่ยังไม่ยังไม่ได้ไม่ได้รู้มากอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชม น่าจะแบบมีผลเยอะนะครับทุกคนน่าจะแบบมีเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม เอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่กันด้วยนะครับเพื่อพาคลิปต่อไปพี่นะ สำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบาย